มีปัญหาเป็นช็อกโกแลตซีสต์
ค่ะ เป็นช็อกโกแลตซีสต์ที่ปีกมดลูกข้างขวา
ที่บริเวณไหนฮะ ปีกมดลูกข้างขวาคุณหมอบอกขนาดไหมครับ
ค่ะ คุณหมอบอกว่ายังไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่มาก
ค่ะ ยังไม่ใหญ่มาก
ขนาดเท่าไหร่ฮะ
ไม่ได้บอกขนาด
แต่มันมีความผิดปกติ
ค่ะ
คือ
คืออัลตราซาวด์แล้วมันเห็นเห็นสองจุด มีใหญ่ใหญ่กว่าจุดหนึ่งแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เล็กด้อยลงมา
มันมีอาการอะไรไหมครับ
ไม่มีอาการอะไร ถามว่าแล้วก็ถามคุณหมอว่ามันอันตรายมากไหม คุณหมอว่าถ้ามันไม่ไม่มีการอักเสบไม่ติดเชื้อหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะไม่เป็นอะไรให้ตรวจซ้ำปีต่อไป
แล้วคุณหมอแนะนำให้ทำอะไรไหมฮะ
ก็ไม่ได้บอกให้ทานอะไรไม่ไม่ได้บอกให้ไปทานยาอะไร
ทราบสาเหตุไหมฮะ
ไม่ทราบ ดิฉันไม่ทราบสาเหตุ
ไม่ได้ถามคุณหมอไหมฮะ
ไม่ได้ถามคุณหมอ
ไม่ได้ถามคุณหมอ
แต่อ๋อแต่ว่าถามเหมือนกันเพราะตอนนั้นช่วงหมดประจำเดือนพอดี
อืม
อ่า ช่วงหมดประจำเดือนพอดีคุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นที่ว่า อะไรนะรังไข่มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศหญิงใช่ไหมฮะเพราะว่าเอ่อเป็นช่วงของ
ใช่ใช่
เข้าสู่วัยทอง
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
ไหมฮะ ประมาณนั้นนะฮะแต่ไม่มีอาการผิดปกติอะไร
ค่ะ ไม่มีอาการผิดปกติอะไร
ไม่ปวดท้องไม่
ไม่ค่ะ เพราะว่าไม่เคยมีอาการพวกนี้มาเลย
อืมแต่อยู่ดีๆไปตรวจเพราะอะไรฮะ
อ่า เพราะว่าเห็นว่าเพื่อนเขาไปตรวจกันแล้วเขาเจอ ขนาดไม่ยังไม่แต่งงานก็เจอต้องตัดมดลูกต้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยปีนี้เขามีมาตรวจก็เลยอยากตรวจมั่ง
อ๋อ อ่าฮะ เพราะจริงๆแล้วผู้หญิง
ใช่เพราะเราก็เพิ่งหมดประจำเดือนไปปีเนี้ยพอดีปีที่ที่เราไปตรวจเนี่ย
อืม อือหือ
เป็นปีแรกที่เราหมดประจำเดือนแล้วก็บอกเอองั้นเราลองตรวจมั่งดีกว่า
เพราะจริงๆแล้วเนี่ย อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปควรจะตรวจสุขภาพประจำปีแต่คุณพี่ไม่เคยตรวจเลย
ตรวจประจำปีทุกทีแต่ไม่เคยพวกอัลตราซาวด์พวกตรวจอะไรพวกตรวจมะเร็งปากมดลูกพวกอะไรพวกนี้ไม่เคยทำ
อ๋อไม่เคยตรวจละเอียด อ่าฮะอ่าฮะซึ่งก็ควรทำ
ใช
นะฮะก็ปีนั้นก็เลยได้ตัดสินใจทำอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมมีคลิปของอาจารย์อภัย
่
ก่อนอื่น
ใช่ไหมฮะ
ครับ เออ จริงๆผมอยากจะ ย้ำว่า ปัจจุบันเนี้ย ผู้หญิงไทย
ครับ
หนึ่งในสามนะ ที่จะ มีอาการที่เป็นซีสต์
อืม
หรือก็มีเนื้องอก
อือหือ
ถามว่าเป็นเพราะปัจจุบันหรือว่าเป็นอย่างนี้มาตลอดผมคิดมันเป็นอย่างนี้มาตลอด
ครับ
แต่ระยะหลังมีการตรวจภายในอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นกรณีของคุณถ้าคุณไม่ไปตรวจภายในมันมีอาการที่ทำให้คุณรู้ว่า
อ่า
เป็นเพราะเราไปตรวจภายในนะแต่
ถ้าไม่ตรวจคงไม่ทราบ
อ๋อ
พอพอตรวจเจอปั๊บเราก็กลัวละ กลัวมันจะมันจะพัฒนาต่อไปเป็นสิ่งที่มันน่ารุนแรงน่ากลัวมากกว่าหรือเปล่า
ครับ
มันเราจะอยู่กับความเครียดความกังวลนี้อยู่ตลอดเวลา
อืม
หลายๆคนก็ห่วงว่ามันจะพัฒนาต่อไปเป็นมะเร็งเช่นมีเนื้องอกปุ๊บมันอาจจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า
ครับ
อยากกันนั้นเลยหาเวลาเหมาะๆไปผ่าตัด นะฮะ
อืม
ซึ่งตรงนี้มันมันเป็นสิ่งที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นมาในสังคมไทย
ครับ
ในกลุ่มผู้หญิงไทยเพราะฉะนั้นโชคดีที่ว่าเราก็มีผู้ที่มาให้ประสบการณ์กับเราที่ว่าใช้แล้ว
อืม
ปรากฏว่าซีสต์ก็หายไป
ครับ
ก้อนเนื้องอกก็หายไป
อืม
ในระยะเวลาที่ไม่นาน
ครับ
นะครับโดยที่ไม่ต้องไปผ่าตัด นะฮะ
ก็จะดีกว่า
ก็ อันนี้ก็แน่นอนถูกไหมครับแต่ทีนี้เพื่อจะอธิบายว่าซีสต์มันหายไปยังไง
<laughs> ครับ
บังเอิญผมก็ไม่มีมดลูกกันนะ
อ่าฮะ
เพราะนั้นก็
ผมก็ถึงไม่ถามอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ฮะ
ใช่ครับเพราะนั้นก็เชิญคนที่เขามีแล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้มาอธิบายนะครับก็เชิญเชิญอาจารย์อำไพปรากฏตัวครับ
โดยปกติเนี่ย เวลาเรามีประจำเดือนเนี่ย
ครับ
ร่างกายจะต้องขับออกถูกไหมฮะคือประจำเดือนเนี่ยเกิดจากอะไร ปกติถ้ามีไข่สุกร่างกายจะเตรียมพร้อมที่ผนังมดลูก
อืม อ่าฮะ
เพื่อที่ว่าถ้าผสมพันธุ์
ผสม
ก็จะได้ไปฝังตัวได้ ทีนี้ถ้าคนที่ยังไม่ได้แต่งงานหรือ เอ่อ คุมกำเนิดเอาไว้ผนังที่สร้างทุกเดือนทุกเดือนนะ
อืม
เมื่อไม่มีไข่
ไปผสม
ที่ผสมแล้วไปฝังตัวมันต้องหลุดลอก
อ่า
ฮะ เวลามันหลุดลอกเนี่ยผนังหลุดลอกมันก็จะมีเลือดตามออกมาใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ร่างกายจะทำยังไงที่จะขับให้เลือดออกร่างกายก็จะมีสารมีการสร้างสารที่จะให้มดลูกบีบตัว
ครับ
แล้วก็ขับเอาประจำเดือนออกมาแต่ยังไงก็ตามเขาพบว่าในผู้หญิงทุกคนเนี่ย เลือดพวกนี้ส่วนหนึ่งแทนที่มันจะถูกบีบออกมันอาจจะถูกบีบขึ้นก็ได้
อ๋อ
ในเวลามดลูกขยับอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเพราะส่วนหนึ่งมันอาจจะ
อืมอืม
บีบขึ้น
ทะลักขึ้นไปข้างบน
อ่าส่วนน้อยมันก็จะไปตามท่อรังไข่ อาจจะไปหยุดอยู่แค่ท้องท่อรังไข่
อืม
หรือค้างอยู่ในมดลูกหรือออกอ่าไปที่ท่อรังไข่ไปอยู่ในช่องท้องก็ได้
ครับ อ่า อืม
แล้วเซลล์พวกนี้มันเป็นเซลล์ผนังมดลูกใช่ไหมฮะพอมันหลุดออกไปเนี่ย เวลาช่วงที่มีประจำเดือนมันก็จะหลั่ง เหมือนกับเวลาอยู่ในมดลูกเหมือนกันอันนี้แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้ปวดท้องมัน
อืม
ปวดมาก
จะปวดมากๆเลยแต่ว่าถ้าปวดท้องธรรมดาอันนั้นปวดจากการบีบตัวของมดลูก
อืม อ่ามันจะปวดหน่วงๆใช่ไหมฮะ
นะฮะ อ่าปวดนิดๆหน่อยๆแบบทนได้ทานยาก็หายแต่ถ้าปวดเป็นแบบของช็อกโกแลตซีสนี่มันจะปวดหนักนะฮะ
เออ อืมเพราะ
แล้วก็เวลามันหลั่งเลือดออกมาเนี่ย มันไม่ได้ขับออกถูกไหมฮะมันค้างอยู่ในเซลล์นั้นอยู่
อ่าฮะ
ซึ่งเลือดนั้นต่อไปมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเหมือนสีช็อกโกแลตฮะซีสมีหลายลักษณะเป็นซีสเนื้อซีสน้ำซีสเป็นแป้งๆอะไรอย่างเงี้ย
สีมันจะเข้ม อืม โอ้ผมนึกอืม
ซีสไขมันมีทุกอย่างนะฮะหรือเป็นซีสที่เป็นแคลเซียมอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีค่ะ
อืม
ซีสพวกนี้ถ้าทิ้งเอาไว้หมอเขาแนะนำให้ผ่าเพราะอะไรเพราะทิ้งเอาไว้มันมีโอกาสกลาย
อืม
กลายไปเป็นเนื้อร้าย แต่ทีนี้ทำไมบางคนไม่เป็นช็อกโกแลตซีสอะ ถ้าเราบอกผู้หญิงทุกคนเลือดมันขึ้นไปหมดอะใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
เออแต่บางคนไม่เป็นเพราะอะไรเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันดีไงคะ ระบบภูมิคุ้มกันจะไปจัดการกับตัวเซลล์ที่
อืม
ออกไปจากมดลูกที่ไม่ถูกขับออกไป
อ่า ฮะ
นะฮะ
อืม
ระบบภูมิคุ้มกันก็จะส่งเม็ดเลือดขาวเนี่ยไปทำงานไปกลืนกินหรือไปจัดการอะไร
อ่าฮะ
มันก็จะหมดไป อันนี้คนก็จะไม่เป็นช็อกโกแลตซีสต์แต่คนที่เป็นเนี่ยแสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันตอนนั้นไม่ดี
อืม อืม
เม็ดเลือดขาวไม่สามารถไปจัดการกับไอ้ตัวเซลล์ที่
ได้
หลงเหลืออยู่นั้นได้นะฮะโดยปกติร่างกายจะจัดการค่ะถ้ามีเซลล์อะไรหลงเหลืออยู่เขาก็จะส่ง
เออ
เม็ดเลือดขาว
ไปทำลาย
โดยเฉพาะ macrophage อะไรพวกนี้นะคะไปกลืนกินซะ
อืม ครับผมขอบคุณอาจารย์นภัยนะครับช่วยชีวิตผมด้วยฮะ <laughs> ซึ่งก็เป็นคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของที่มาที่ไปของซีส
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วพี่พนีเองก็ได้รู้ สาเหตุตรงนี้แล้ว
ค่ะ
สุดท้ายแล้วพอพอพอคุณหมอบอกว่ามีไม่ต้องรักษา ไม่ต้องกินยา
คุณหมอบอกว่าถ้ามันไม่มีอาการแทรกซ้อนผิดปกติก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรก็รอตรวจซ้ำอีกสักปีหน้า
แล้วทำยังไงฮะผมว่าใจมันก็ไม่ดีแล้ว
บอกว่าอย่างนี้ ก็ช่วง อ๋อใช่ใจไม่ดีค่ะแต่ว่าตัวนั้นก็เลยคือยังไม่ได้ไปตรวจซ้ำก็รอตรวจปีต่อไปเพราะปีต่อไปยังไม่ทันอะไรเลย
เออ
ปีต่อไปเขาไม่ได้มาตรวจอัลตราซาวด์แล้วปีนี้เขายกเขาเปลี่ยนโรงพยาบาลแล้วตัวอัลตราซาวด์ตัวนี้ก็เลยไม่ได้มาตรวจ
อืมอืม
ปรากฏว่าไปตรวจ คัดกรองมะเร็งปากมดลูกแทน
ครับ
ปรากฏว่าไปชื่อพบเชื้อตัวนี้อีก
อืม
เซลล์ผิดปกติที่ ช่องคลอดน่ะ
ไปพบเซลล์ผิดปกติ
ใช่พอตอนนี้ก็เลยนึกว่าตายแล้ว
เดี๋ยวเซลล์ผิดปกติที่ว่าคืออะไรฮะหมอ
ขอ ก็ตรวจมะเร็งคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ
แล้วเจอมะเร็งเลยล่ะหรือเปล่าฮะ
ไม่ทราบเขาเรียกมะเร็งหรือเปล่าคือเขาเขาเขียนว่า พบเชื้อผิดปกติ
พบเชื้อผิดปกติ
ปากมดลูก
ปากมดลูกอะค่ะ
ก็น่าจะมีมีมีความผิดปกติละใช่ไหมฮะอ่าฮะ
อะไรนะตัว ใช่ค่ะ ก็เลยบอกนึกว่าอะไรของเก่าเป็นยังไงมั่งก็ยังไม่รู้เลยเป็นยังไงมั่งของใหม่มาอีกแล้วจะทำยังไงดี
อืมอืม
ก็จะไปตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าตรวจครั้งเดียวมันอาจจะไม่แน่นอนใช่ปะก็เลยจะไปตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งพอไปตรวจซ้ำอีกทีเขาบอกว่าอย่าไปตรวจเลยที่เนี่ยมันก็คล้ายๆกับที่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 เราตรวจมาแล้วเนี่ยจะให้ไปตรวจที่สถาบันมะเร็งเลย
ครับ
พอ
ย้ายโรงพยาบาลดูอ่าฮะ
ใช่ใช่ พอไปสถาบันมะเร็งมันอยู่ไกลมากอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ไปไม่ถูก
อ่าฮะ
พอดีเจอเพื่อนเพื่อนเขาทำบิมอยู่อะค่ะเขาบอกให้ให้ลองทานตัวนี้ดูก่อนซิเขาบอกว่าหายกันมาเยอะแล้วแล้วเราเพิ่งจะเริ่มเป็นไม่ได้เป็นมากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหายได้ก็เชื่อเพื่อนอะ
ครับ อืม อือฮึ
ก็ให้เขาจัดให้เลยอะ จะให้ทานอะไรก็เขาก็หามาให้ทาน
อ่าแล้วเพื่อนจัดอะไรให้ทานฮะ
เขาก็ช่วงที่แรกๆก็จัดน้ำมังคุดกับ เอ่อกาซิเนียเนี่ยค่ะ
น้ำมังคุดกับสีเขียว
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วให้ทานยังไงครับ
เขาให้ทานช่วงไอ้น้ำมังคุดให้ทานช่วงเช้า
น้ำมังคุดช่วงเช้า
ใช่แล้วก็ตอนกลางวันกับก่อนนอนเนี่ยเขาจะให้ทานตัวยาเม็ดสีเขียว
ครับ
คราวนี้เป็นคนที่ว่า ไม่ชอบไอ้อะไรที่มันเป็นน้ำน้ำแล้วมันรสชาติมันเป็นเปลี่ยนอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ก็เลยบอกว่า ไม่ค่อยอยากทานลองแล้วมันมันมันทานไม่ค่อยสะดวก
เอาหลายคนมีมีมีความรู้สึกเดียวกัน
ใช่ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเราทานไอ้นี่ดีกว่าอย่างเม็ดเม็ดเนี่ยสบายสบายดีบอก
อ่ะแคปซูลอย่างเดียว
ใช่ ก็เลยทานเช้ากลางวันเย็นอย่างละสองเลย
อย่างละสอง
ใช่
หกเม็ดต่อวัน
หกเม็ดต่อวันเลยช่วงแรกๆทานอยู่ประมาณสามสี่เดือนในตัวหกเม็ดต่อวันเนี่ย
ทานทานอยู่นานเท่าไหร่ครับ ระหว่างนี้ก็ยังไม่ได้ไปหาหมอ
ยังค่ะยังไม่ได้ไปหาหมอก็
ทำไมอะฮะ
ก็ลองก็เขาบอกคุณหมอบอกว่ายังไม่รุนแรงมากก็เลยเชื่อหมอด้วยแล้วก็เชื่อเพื่อนด้วย
ก็เลยลองเป็นอย่างๆไป
ใช่แล้ว <laughs> พอแต่ก็ทานเพราะไม่มีอาการผิดปกติอะไรด้วย
อ๋อผมไม่มีอาการผิดปกติ อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็ทานเราไปเรื่อยๆพอครบหกเดือนเนี่ยตรวจไอ้นี่ก่อนตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกก่อน
อ่าไปตรวจเลย
ไปตรวจเลยปรากฏว่ามันหายไป
ใจตุ้มๆต่อมๆเลยสิ
<laughs> เขามีมาตรวจประมาณหกเดือนครั้งไอ้ตัวคัดกรองมะเร็งเนี่ย
ครับครับ
ก็ตรวจคัดกรองมะเร็งก่อนแต่อัลตราซาวด์เนี่ยเว้นช่วงมาตรวจอีกทีก็สิ้นปีห้าห้าเนี่ย
อืม
ก็เลยมาตรวจเจอไม่ปรากฏว่าทั้งสองอย่างไม่เจอแล้วอะ แล้วก็สิ้นปีห้าหกเนี่ยตรวจซ้ำทั้งสองอย่างก็ไม่เจออีก
สิ้นปีห้าห้าไปตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ ค่ะ
ไม่พบ
ไม่พบ
ซีสไม่พบ
ซีสก็ไม่พบค่ะ
ซีสที่ปีกมดลูกก็ไม่พบ
ค่ะก็หายไปแล้วถ้าพอมาปีห้าหกเนี่ยตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งก็ปรากฏไม่
ห้าหกเมื่อไหร่ตรวจเมื่อไหร่ฮะ
เมื่อประมาณเมพฤษภาเมษาพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็สองเดือนที่แล้ว
ค่ะผลออกมาแล้วว่าไม่มีอะไรเลยทั้งสองอย่าง
หายไปทั้งสองอย่างหลังจากรับประทานไปได้ผมต้องบอกว่าเป็น
ประมาณหกเดือนที่
สองปีเกือบปีกว่าๆปีกว่าๆถูกไหมฮะเพราะห้าห้า
ไม่ใช่ปีกว่าๆใช่
ห้าห้าประมาณหกเดือน
ค่ะ
ถูกไหมฮะห้าหกอีกหนึ่ง
ห้าหกนี่ไม่ได้ทานแล้วเลิกแล้ว
อ้าว
ทานแค่ประมาณสิ้นปีห้าห้า
ทำไมเลิกทานนะฮะ สิ้นปีห้าห้าก็หยุดทาน
ใช่พอตรวจประมาณสิ้นปีห้าห้านี่ใช่พออ่าพอเจอว่าไม่มีเนี่ยคือหยุด
อ๋อพอเจอว่าไม่มีละ หยุดเลย
ไม่ถึงก็หยุดเลยทานตัวอื่น
อ๋อเปลี่ยนไปทานตัวอื่นแทนอ้าวแล้วแล้วแล้วไปตรวจเมื่อห้าหกพฤษภาไม่พบเลย
ทานตัวอื่น ใช่ ค่ะไม่พบทั้งสองอย่าง
ก็ตอนนี้ก็มั่นใจ
ก็มั่นใจแล้วเพราะว่าตรวจสองครั้งสองครั้งแล้วไงคะ
อืม อือหือถามอาจารย์ครับว่าจากการรับประทานเพียงแค่หกเดือนตรงนี้เนี่ย ซีสก็หายไป เอ่อเชื้อ ที่บอกว่าผิดปกติ
เชื้อคัดกรองมะเร็งปากมดลูกก็หาย
คือจริงๆแล้วหกเดือนนี่ถือว่ายาวนานกว่าปกติที่เราเคยได้รับการบอกเล่ามานะครับ
อืม
เมื่อวานนี้เองเมื่อสองวันที่แล้วนี่เองผมอยู่ที่บริษัทเอเชียนไลฟ์ที่เชียงใหม่
ครับ
พนักงานของเราคือแตนเนี่ย เป็น ซีสต์ขนาด สี่ เซน แล้วก็เนื้องอกขนาด ห้า เซนนะครับที่ เขาก็ใช้แคปซูลอยู่ หก แคปซูลนะครับ สี่ เดือนเขาบอก สี่ เดือนซีสต์หายไป
อืม
ห้า เดือน เอ่อเนื้องอกหายไป ปัจจุบันนี้ไม่มีอยู่แล้ว ผมก็เลยบอกเขาว่า เราเป็นบุคคลพิเศษนะ
ครับ
เรามีโอกาสที่สร้างสิ่งเหล่านี้มากกว่าคนอื่น นะครับ เพราะฉะนั้น อย่าประมาท
ครับ
นะใช้ ต่อเนื่อง แต่อาจจะไม่ต้องใช้ถึง หก แคปซูลต่อวันอย่างที่เขาทำอาจจะ
อืม
สอง แคปซูลต่อวัน สี่ แคปซูลต่อวัน ก็กินเพื่อจะทำให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดขาว สอง เม็ดขึ้นมา คือ T helper one T helper สิบเจ็ดนะ
ครับ สิบเจ็ด
แล้วก็ไปกระตุ้นให้ร่างกายมีสิ่งป้องกันนะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่อาจจะเกิดขึ้น
อืม
ทีนี้ ไม่ว่าซีสต์ไม่ว่าเนื้องอกไม่ว่ามะเร็งไม่ว่าอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
ครับ อืม
มันคือสิ่งแปลกปลอม มันคือสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นในร่างกาย
ครับ
เซลล์ผิวเซลล์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเซลล์ปกติในร่างกาย
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่แปลกปลอมเหล่านี้มันจะ ถูก จับได้
ครับ
นะโดยเซลล์ มะเร็ง เม็ดเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
อืม
นะมันก็จะสามารถไปทำลายมันได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้มีความแข็งแรงตลอดเวลา โดยการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งเกิดขึ้นจากการกินแคปซูลสีเขียวนะฮะ อยู่ตลอดเวลาเนี่ย แน่ใจเลยได้เลยว่าโอกาสที่มันจะกลับมาอีกทีเป็นไปได้ยาก